สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับ วันนี้ทางร้านภูมิใจเสนอ กับเจ้า Ducati Diavel Red Carbon นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Red Carbon นะครับ เป็นตัวพิเศษจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับ เป็นรถสวยนะครับ สีเดิมเครื่องเดิมโรงงานนะครับ ต้องรีบถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยวแสงจะหมด พอดีมาวันนี้มาช้านิดนึงนะครับ รถตัวจริงสวยนะครับ ไม่มีล้มชนหนักนะครับ สีเดิมสวยนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เขาถึงเรียก Red Carbon นะครับ ตัว Red Carbon แท้นะครับ เป็นตัว facelift แล้วนะครับ ปีสองพันสิบห้านะครับคันนี้ ของแต่งค่อนข้างเยอะนะครับ ไล่จากกระจกนะครับ CRG แท้นะครับ มือเบรกคาร์บอนนะครับ ของ CRG นะครับ บังไมค์คาร์บอนนะครับ มือคลัตช์ก็คาร์บอนนะครับ กระจก CRG อ่าปลอกแฮนด์ Rizoma นะครับปลอกคนหน้าคาร์บอนนะครับ อกล่างคาร์บอนนะครับ ตามด้วยอะไหล่ต่างๆนะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ Ducati Performance นะครับ ของแต่งจุกจิกจุกจิกหลายอย่างนะครับ ครับเตอร์แต่งนะครับ มาคนหลังคาร์บอนนะครับ สีเดิมสวยนะครับ ไม่มีทำสีมานะครับ อันนี้เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ตามด้วยท่อนะครับ ท่อแท้นอกนะครับ กันล้มหน้ากลาง Rizoma นะครับไป อาร์ แอนด์ จี นะครับตัวที เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าหกร้อยห้าสิบเก้ากิโลนะครับ ถ้าตัว facelift แท้จะมีต้องมีนี่นะครับ มีเกจน้ำมันนะครับ แต่นี้ใกล้หมดละ เดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องนิ่มเสียงนุ่มนะครับ แจหล่น แต่อนุญาตไม่เบิ้ลดังนะครับ ทางบ้านมีคนชรานะครับ โดยรวมรถสวยนะครับ เครื่องเดิมคงเดิมสีเดิมนะครับ ไม่มีตำหนิอะไร ไม่มีร่องรอยการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ สนใจยังไงทักมาตามช่องทางที่ทางร้านได้ทิ้งไว้ให้นะครับ จะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทางร้านมีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ